ห่อหมากชมพู่ หมากชมพู่คือหมากฝรั่งพี่น้อง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาทุกผู้ทุกคนพี่น้องจ้า8 โมงเช้าพาพี่น้องเข้าสวนคือเก่าละพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็สิมีงานได้เฮ็ดอยู่พี่น้อง อันสิเอาหมากทุเรียนพี่น้องหมากทุเรียนที่ปลูกอยู่นี่มันบ่ใหญ่นะเดิมแล้วพี่น้องสิอันเร่งรากหมากทุเรียนพี่น้องหมากทุเรียนต้นนี่มันบ่ใหญ่พี่น้องอยู่นี่ล่ะปลูกมิดพี่น้อง หลังจากปลูกมิดไป ปีนี้เป็นปีที่สองพี่น้องจำได้ไหมปีที่สองเลยพี่น้องมันบ่ใหญ่แต่ว่ามันก็บ่แตกรากคือก็เลยสิมาเร่งรากด้วยไตรโคเดอร์มาพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไตรโคเดอร์มาที่อันจ้อยเฮ็ดเองนะพี่น้องเฮ็ดเองแล้วก็สิมาเร่งรากว่ามันสิเป็นจังไดเพราะว่าอาการมันบ่แตกยอดพี่น้องไปพี่น้องไปเบิ่งก่อนก่อนหน้านั้นเนาะจ้อยได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต้นทุเรียนโคเดอร์มาพี่น้องไตรโคเดอร์มากับอันสับปะรดพี่น้องคะได้สับปะรดแก้วมาหน่อหนึ่งก็สิได้ปลูกคือกันพี่น้องปลูกสับปะรด
แล้วก็สิได้ใส่ปุ๋ยไตรโคเดอร์มาต้นหมากทุเรียน
มา อันนี้ก็คือเฮ็ดเองนะพี่น้องนะเชื้อไตรโคเดอร์มาพี่น้องเฮ็ดมาได้2 เดือนนั่นล่ะพี่น้องแต่กะมันเหลืออยู่ถุงหนึ่งสิได้มาลงมือเฮ็ดพี่น้องฉีกผ้าขาวบางออกก่อนอันนี้กองเอาเม็ดข้าวสารออกพี่น้องกองให้เม็ดข้าวสารออกเอาน้ำมันก่อนนี่น้ำนะพี่น้องน้ำมาถังหนึ่งอันว่าเป็นสีเนาะพี่น้องเนาะไตรโคเดอร์มาว่าเป็นสีแต่ไตรโคเดอร์มาบ่เป็นสารเคมีเด้อพี่น้องไตรโคเดอร์มาก็จะเป็นเชื้อราชนิดที่ต่อสู้กับเชื้อราบ่ดีในต้นไม้เฮาพี่น้อง
เป็นการป้องกันเชื้อราไว้แต่เนิ่นๆพี่น้อง
ล้างออกก่อน
เชื้อไตรโคเดอร์มาเฮ็ดไว้2 เดือนแล้วตั้งตู้เย็นไว้พี่น้อง แล้วก็มื้อนี้เหลือถุงหนึ่งก็สิมาเร่งรากหมากทุเรียน เหตุผลเป็นหยังจั่งเร่งรากหมากทุเรียน 1หมากทุเรียนบ่แตกยอด 2หมากทุเรียนหน้าร้อนพี่น้อง อันหญ้ามันตายเนาะก็สิเอามาเลี้ยงพวกหญ้าพวกหยังสินะ เพราะว่าถ้าใส่ไตรโคเดอร์มาลงไปหญ้ามันสิฟื้นหญ้ามันสิ เกิดมาในรากหมากทุเรียน มาคุมรากหมากทุเรียนนะพี่น้อง จากการสังเกต ใส่อันไตรโคเดอร์มารอบแรกหั้นนะพี่น้อง หญ้ามันอันต้นที่ได้ใส่ไปก่อนหน้านั้นนะ ต้นมันมีหญ้าคลุมพี่น้อง อันนี้ก็เขย่าเขย่าพี่น้อง เขย่าเอาเชื้อมันออก เชื้อมันจะเขียวๆ คล้ายๆสีย้อมผ้านะพี่น้องนะ คล้ายๆสีย้อมผ้า มันเป็นปุ๋ยอีกชนิดเร่งรากเร่งโคน บ่ให้โคนเน่านะพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้อง อ่ะ ได้แล้วพี่น้อง น้ำเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง น้ำเปลี่ยนสี ทุเรียนต้นนี้ละพี่น้องที่ต้องการจะเร่ง ต้องการที่จะเร่งรากมันพี่น้อง คือทุเรียนต้นนี้
น้ำไตรโคเดอร์มาที่เอามารดต้นหมากทุเรียนเพื่อเร่งราก เพื่อให้แตกยอดอ่อนแบบไวๆนะพี่น้อง อันนี้มันบ่แม่นสารเคมีเนาะ มันเป็นปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งค่ะ ชนิดที่ว่าให้ทุเรียนแข็งแรงหรือว่ากำจัดเชื้อราในใบในต้นมัน
นี่หดไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็เอาข้าวมาโปรย ข้าวที่มา อันที่มันออก น้ำมันออกไปแล้ว สิมาโปรยในโคนมันนี่พี่น้อง โปรยไว้ บัดที่นี่ มันบ่อันแตกยอด ก็ถ้ามาเบิ่งอีกอาทิตย์สองอาทิตย์พี่น้อง ไอ้ที่มัน ไอ้ตัวนี้น่ะก็คือแดดเด้อพี่น้องเด้อ แดด แต่ว่าไอ้ตัวที่หดไปหว่างหั้นน่ะ เดือนที่แล้วนั่นหดไปแล้วพี่น้อง หดไปแล้ว อันนี้คือไตรโคเดอร์มาที่ว่ามันจับอยู่ตรงนี้เป็นไคน้ำมันพี่น้อง เป็นไคน้ำ ถ้าตัวนี้บ่มาจับนี่ ใบมันจะร่วงหล่นไปกว่านี้นะพี่น้อง แต่นี่มันก็เริ่มร่วงหล่นแล้วนี่ นี่ ต้นนี้คือใส่ไตรโคเดอร์มาไปสองครั้งพี่น้อง ครั้งแรกก็คือ เอามิดมันนี่ล่ะ มิดข้าวที่เหลือจากที่เฮาใส่ เอาน้ำมันแล้ว ที่เฮาสกัดเอาน้ำมันออกไปแล้ว เอามาโปรยเนี่ย ครั้งแรกนะพี่น้อง พอดีครั้งแรกนั่นคือน้ำมันพี่น้อง น้ ของเชื้อไตรโคเดอร์มานั่นที่สกัดออกมาได้นะ มันบ่พอก็เลยบ่ได้รด ก็เลยเอาอันนี้เม็ดมันนี่มาไว้ เม็ดมันมาโปรยไว้ในอันโคนมันนี่นะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นว่ามีแต่ข้าวขาวๆอยู่นะพี่น้อง บัดที่นี่ฝนตกใส่แม่นบ่พี่น้อง ฝนตกใส่บัดนี้ จากข้าวมันอยู่ในข้าวนะ มันก็จะเป็นเชื้อราขึ้นมาเกาะอยู่ในต้นหมากทุเรียนนี่เขียวๆนี่พี่
เกิดว่าบ่ได้ใส่ไตรโคเดอร์มารอบแรกพี่น้อง ต้นนี้จะมีปัญหา เพราะว่า หนึ่ง มันร้อนเกินไป สอง อันรากมันบ่เดิน สาม พี่น้อง อันคุณแม่ลูกสี่ได้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ มันจะเกิดเชื้อราได้เร็ว
อันตัวใดบางต้นก็ปลูกได้ บางต้นก็ปลูกบ่ได้ บ่แม่นว่าคุณแม่ลูกสี่เก่งและเฮ็ดเป็นเฮ็ดได้ทุกอย่าง แต่ก็ลองผิดลองถูก แต่ก็ดีกว่าเฮาบ่ได้ลงมือเฮ็ดพี่น้องค่ะ มิดคือกันนี่พี่น้อง นี่ สู้บ่ไหวก็ความร้อนก็บ่รอดนี่ สุกไปแล้ว ยืนต้นสุกไปแล้วพี่น้อง อันนี้ต้นหนึ่ง เป็นทุเรียนปลูกเข่ง ก็สิใส่เชื้อไตรโคเดอร์มาลงไปจักหน่อยพี่น้อง เพื่อให้มันได้แตกรากพี่น้อง ที่สำคัญพี่น้องตัวนี้ มื้อวันก่อนเฮ็ดคลิปไปให้พี่น้องเบิ่ง อันได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเต็มกำมืออยู่ดอกพี่น้อง แล้วก็หดน้ำ ถ้าฝน ฝนก็บ่ได้มาคือเก่าพี่น้อง บ่ได้มาคือเก่า มื้อนี้สิซ้ำเติมกับการใส่ปุ๋ยเร่งรากคือไตรโคเดอร์มาพี่น้อง ใส่เข้าไปพี่น้อง นี่เอามาเลยพี่น้องนี่ นี่พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งแล้วก็ให้ไตรโคเดอร์มาเด้อพี่น้อง บ่ได้ให้หลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าให้เพราะมันมีเชื้อนะพี่น้อง มีเชื้อไตรโคเดอร์มา ให้รากมันแข็งแรงพี่น้อง ให้เพื่อให้มัน เชื้อไตรโคเดอร์มาเขาจะไปหากินของเขาเอง ไปหาเชื้อราที่บ่ดี ในต้นไม้เฮานะพี่น้อง ที่ว่าแมงไม้แมงหยังมักมาเจาะจั่งซี้นะพี่น้อง เฮาก็สิให้เชื้อไตรโคเดอร์มาเพื่อไปกำจัดเชื้อรา
ป้องกันเบื้องต้นไว้ก่อนพี่ อ่ะ ต่อบัดนี้พี่น้อง ต่อซอยคุณพ่อลูกสี่ จับบันไดให้เพิ่น เพิ่นอันห่อหมากชมพู่พี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่น้องเฮ็ดงานเมื่อยๆคือเก่าพี่น้องจ๋า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อคุณแม่ลูกสี่ได้ทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ